สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับสาวแอ๋วอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีแกงเห็ดระโงกมาสู่พี่น้องกินนะจ้า แกงเห็ดระโงกเหลืองค่ะพี่น้อง เวลาแกงมาแล้วมันขาวค่ะ แม่เพิ่นซื้อมาแต่ตลาดค่ะพี่น้อง ราคาบ่ได้จ้า แจ่วค่ะพี่น้อง แจ่วปลาร้า ปลาร้าสับเด้อจ้า หรือว่าแจ่วบอง พี่สาวเพิ่นฝากมาให้แต่นครพนมเด้อจ้า ขาดบ่ได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวค่ะ ติ๊บใหญ่คือเก่าอีกแล้วจ้า เว้าหลายจ้า กินข้าวนำกันเด้อค่ะ แกงเห็ดระโงก เป็นไข่ก็มี เป็นดอกบานๆก็มีจ้า แซ่บ จ้ำแจ่วกันจ้า ปลาร้าสับ มันใส่แมงดาด้วยจ้า หอมๆเลย หวาน เห็ดสดๆเลยจ้ะ แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกนี่แซ่บหลาย หอมแมงดาจ้ะ ไข่ไหม จ้ะ แกงเห็ดระโงก ดอกบานๆใหญ่ๆเลยจ้า หวานๆ แซ่บหลายเด้อจ้านี่ ลาพี่น้องไปแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวแอ๋วนำเด้อค่ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ